สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น คลิปน้ำปั่นนะคะ ทำน้ำกีวีปั่น 1 แก้วนะคะ ใช้กีวีสดนะคะ กีวีฟรุตนะคะ 1 ลูก น้ำเชื่อมช้อนครึ่งนะคะ น้ำเชื่อมอ่อน เพราะว่าลูกค้าไม่กินหวานนะคะ แล้วก็เมนูแก้วต่อไปเป็น สับปะรดผสมส้มนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว ลูกค้าต้องการความสดชื่นค่ะ ให้แม่ค้าคิดเมนูให้นะคะ สับปะรดกับส้มจะทำให้สดชื่นนะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นคนที่กินเปรี้ยวนะคะ แม่ค้าก็เลยเพิ่มส้มไปให้ เพิ่มมะนาวไปให้นะคะ จะได้มีรสเปรี้ยว ปกติแล้วสับปะรดกับส้มก็ทำให้สดชื่นค่ะ กีวีเสร็จแล้วนะคะ แก้วต่อไปก็เป็นสับปะรดส้มมะนาวนะคะ ใส่สับปะรดแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นส้มค่ะ เนื้อส้มโชกุนนะคะ แกะเมล็ดออก ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตัดด้วยเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไม่เต็มช้อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่กินหวานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สับปะรดส้มมะนาว คลิปนี้ตัดเสียงที่เป็นต้นฉบับออกนะคะ มาอัดเสียงใหม่นะคะ เพราะว่า เสียงรถดังมากๆเลยค่ะ มาเปิดฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ที่พูดไว้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ คอมเมนต์สอบถามมาได้นะคะ ว่าน้ำปั่นทำแบบไหนทำยังไงนะคะ ยินดีให้ความรู้นะคะ ไม่คิดเงินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ